ร้องว้าว ปิงปองถีบจักรโคเวอร์ญาญ่าอินปารีสชุดนี้ถูกใจแม่ปลามาก ตัวแม่คอนเทนต์คอนใจ มีเรื่องราวน่ารักน่ารักมาเรียกรอยยิ้มให้ผู้คนได้ติดตามกันตลอด สำหรับปิงปองธงชัย โดยเฉพาะการโคเวอร์ แปลงโฉมเลียนแบบ เหล่าซุปตาคนดังระดับแถวหน้าของประเทศ อย่างล่าสุดปิงปองก็รีบถีบจักรอย่างไวเลียนแบบนางเอกลูกครึ่งคนสวย ญาญ่าอุรัสยา กับแฟชั่นบนปารีสแฟชั่นวีคของหลุยส์วิตตอง คอลเลกชันประจำฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว ปี สองพันยี่สิบสาม ผลลัพธ์ที่ออกมาบอกเลยว่า จึ้งจิตจึ้งใจ โดยเจ้าตัวระบุแคปชั่นสั้นๆ ว่า ถ้าเธอเป๊ะ แอทอุรัสยาส งานนี้เพื่อนๆดาราถูกใจ กดไลค์คอมเมนต์ชมสนั่น ไม่เว้นแม้แต่แม่ปลา คุณแม่ของสาวญาญ่ายังเข้ามาบอกว่า โอ้โหเป๊ะค่ะ